ชาวประมงพื้นบ้านบ้านบ่ออิฐนำเรือออกทำการประมงจับปลาหลังคลื่นลมในทะเล เข้าสู่ภาวะปกติ ถึงแม้จะยังคงอยู่ในช่วงฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับ เมื่อวันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมาที่บริเวณชายหาดบ้านบ่ออิฐตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ชาวประมงพื้นบ้านบ้านบ่ออิฐต่างนำเรือออกวางอวนจับปลาหลายสิบลำ หลังคลื่นลมในทะเลลดความรุนแรงลงเกือบเข้าสู่ภาวะปกติ โดยชาวประมงพื้นบ้านออกเรือไปตั้งแต่ตีสี่กลับเข้าฝั่งช่วง สิบโมงเช้า ในการออกเรือไปจับปลาครั้งนี้ได้ทำการวางอวนใกล้ฝั่งประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรเท่านั้น ไม่สามารถออกไปไกลได้ เพราะกลางทะเลยังมีคลื่นลมแรงครับ
ด้านชาวประมงพื้นบ้านบ้านบ่ออิฐนะคะ ก็ได้เล่าให้ฟังค่ะว่าการออกวางอวนในครั้งนี้ สามารถวางอวนจับกุ้งหางแดงตัวใหญ่ ที่มีราคาแพงได้หลายกิโลกรัมเลยทีเดียว ส่งขายราคานะคะในกิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท และมีปลาบางส่วนนะคะ ก็หลากหลายชนิด ก็จะนำไปส่งขายให้กับแม่ค้าที่มารับซื้อในหมู่บ้าน เพื่อที่จะนำรายได้นะคะ เลี้ยงครอบครัว และหลังจากที่ผ่านมานะคะคลื่นลมแรงนะคะ ฤดูมรสุมก็ต้องหยุดออกเรือมาหลายสัปดาห์ แต่หากได้ออกเรือทุกวันก็ยังอยู่ได้ แต่ไม่แน่ใจว่าสามารถจะออกเรือได้สักกี่วัน เพราะว่ายังอยู่ในช่วงของฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ถ้าคลื่นลมแรงอีกรอบก็ไม่ออก ก็ต้องรอดูลมก่อนค่ะว่าก่อนออกทุกครั้งค่ะ